สวัสดีครับ มาพบกับผมช่องสูตรหวย Kbor Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำสูตรนะครับ วิ่งบนล่างนะครับ ตัวเดียวนะครับสองสูตรนะครับ สูตรนี้นะครับ สถิติสูตรนี้นะครับก็เดินอยู่นะครับที่สิบสองงวดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะไล่นะครับสถิตินะครับให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคำนวณนะครับสามงวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลรางวัลนะครับออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เข้าที่เจ็ดนะครับหลักร้อยหลักสิบบนนะครับ สูตรที่สองนะครับ เข้าที่หกนะครับหลักสิบล่างนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เข้าที่ศูนย์นะครับหลักสิบล่างนะครับ สูตรที่สองนะครับเข้าที่เจ็ดนะครับหลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลออกสี่ศูนย์สามนะครับเก้าสี่นะครับอันนี้เป็นสองตัวท้ายนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเข้าที่สี่นะครับ หลักร้อยนะครับสูตรที่สองนะครับ เข้าที่สี่นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับสองสูตรนี้นะครับชนกันที่สี่นะครับก็เข้าที่หลักร้อยบนและหลักสิบล่างนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ เข้าที่เก้านะครับ หลักร้อยบนและหลักสิบล่างนะครับสูตรที่สองนะครับ เข้าที่แปดนะครับ หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหกนะครับเข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ สูตรที่สองนะครับสี่นะครับ เข้าที่หลักร้อยหลักสิบบนนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเข้าที่เก้านะครับหลัก สิบ บนนะครับสูตรที่สองนะครับเข้าที่สองนะครับ หลัก สิบและหลักหน่วยล่างนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ เข้าที่สองนะครับหลัก สิบ บนนะครับขออภัยนะครับหลักสิบล่างนะครับ สูตรที่สองนะครับเข้าที่เจ็ดนะครับหลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เข้าที่หกนะครับหลักสิบบนนะครับ สูตรที่สองนะครับเข้าที่เจ็ดนะครับ หลัก หน่วย หน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับชนกันที่ห้านะครับ ก็เข้าที่ห้านะครับหลักสิบบนนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ เข้าที่แปดนะครับหลักสิบบนนะครับ สูตรที่สองนะครับเข้าที่หกนะครับหลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับชนกันที่หนึ่งนะครับก็เข้าที่หลัก หน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับ ชนกันที่หนึ่งนะครับ ก็เข้าที่หนึ่งนะครับหลักสิบและหลักหน่วยบนนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะคำนวณนะครับสามงวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับ สูตรแรกนะครับ สูตรที่ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้ หลักสิบบนนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับสองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งนะครับ บวกหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งนะครับบวกห้าเป็นค่าคงที่นะครับ จากศูนย์นะครับ ผลรวมนะครับเท่ากับสี่สิบเอ็ดนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียวเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับออกสามเก้าหนึ่งนะครับ สองตัวนะครับออกเก้าสองนะครับก็เข้าที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรวมนะครับเท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นตัวเดียวเลยนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับออกแปดแปดนะครับ ก็เข้าที่หนึ่งนะครับ หลักสิบและหลักหน่วยบนนะครับ ต่อมานะครับเป็นงวดล่าสุดนะครับเป็นงวดของวันที่สิบหกนะครับเดือนแปดปีหกสามนะครับ ผมก็จะทวนสูตรนะครับที่ใช้คำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรแรกนะครับ สูตรที่ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้ หลักสิบบนนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับสองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งนะครับ บวกหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งนะครับบวกห้าเป็นค่าคงที่นะครับ จากสูตรนะครับผลรวมนะครับเท่ากับยี่สิบสองนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลขสองนะครับเป็นตัวเด่นตัวเดียวเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรที่ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้ หลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยหน้าที่สองนะครับบวกหลักสิบท้ายที่หนึ่งนะครับสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยท้ายที่สองนะครับ จากสูตรนะครับผลรวมนะครับเท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นตัวเดียวเลยนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับออกสามเก้าหนึ่งครับ สองตัวท้ายนะครับออกเก้าสองนะครับก็เข้าที่หนึ่งครับ หลัก หน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นตัวเดียวเลยนะครับ งวดต่อมานะครับผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ สองตัวท้ายนะครับออกแปดแปดนะครับก็เข้าที่หนึ่งครับหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นงวดล่าสุดนะครับ ผมก็จะทวนสูตรที่ใช้คำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ เราจะใช้หลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยหน้าที่สองนะครับบวกหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งนะครับ บวก หลักร้อยหน้าที่สองนะครับ จากสูตรนะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับสี่สิบเอ็ดนะครับ เราเราจะใช้หลักหน่วยนะครับคือเลขหนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นตัวเดียวเลยนะครับ สูตรที่สองนะครับก็จะเด่นหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับก็จะเด่นสองนะครับ จากสองสูตรนี้นะครับก็จะเด่นนะครับ สูตรที่หนึ่งเด่นสองนะครับ สูตรที่สองนะครับเด่นหนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งนะครับ เดือนเก้าปีหกสามนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ มารอติดตามกันนะครับว่า สูตรที่เราคำนวณนะครับกับผลรางวัลนะครับว่า จะออกมาตรงกับที่เราคำนวณไว้หรือเปล่านะครับ ก็ มารอติดตามกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับกับสูตรใหม่ๆอีกหลายๆสูตรนะครับ ที่ผมจะ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ